ค่ะมื้อนี้นนทิยามาตามโค้งสุดท้ายของเฮียโกนะคะ ปล่อยด่วนด่วนโค้งสุดท้ายเพิ่มเลขลางมาหางเดียวนะคะให้เลขลางมาหางเดียวนะคะ เป็นเลขเบิ้ลนะคะ หางเดียวโคโลจะเป็นตัวได้ไปเบิ้งไปส้มน้ำกันเลยค่ะ วันนี้มาหาเฮียโกเฮียโกสวัสดีค่ะ
อืมสวัสดีครับ
รู้สึกว่าจะ ได้ยินโทรมาด่วนด่วนเลขลางหางเดียวนนทิยาแลนลอยเลยพี่น้อง เอ่อก็มี เอฟ ซี เพิ่นโชคดีที่เพิ่นถือเลขกับเฮียเนาะที่เฮียปล่อยเลขมีที่มางวดที่ผ่านมาถ้าจำบ่ผิดศูนย์เจ็ดกับศูนย์เก้าเน้นศูนย์เก้าบนมันก็มาตรงๆนะคะ รอบแรกรู้สึกว่าจะมอบไปหนึ่งหมื่นเก้าร้อยรอบสองรู้สึกว่าจะมอบไปสองพันสี่นะคะ รอบสามนี่ก็โอนมาอีกหลายท่านหลายคนแต่ว่านนทิยาขออนุญาตบ่อ่านชื่อเด้อค่ะมีฮอดผู้พัน นะคะ ผู้ละสองร้อยผู้ละหนึ่งพัน ห้าร้อยก็มีแปดร้อยก็มีสี่ร้อยก็มีทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนไม่มีการ เขา เอ่อวัดเครื่องหนึ่งกรรมการเครื่องหนึ่งบ่มีเด้อค่ะ
<laughs>
นนทิยาส่งตรงถึงบ้านนะคะ รอบนี้ก็มาอีกกับบ่อ่านรายชื่อคือเก่านะคะ เป็นจำนวนเงินทั้งหมดทั้งมวลนะคะ รอบที่สามนี้เป็นเงินสองพันเก้านะคะ ถึงมือเฮียแล้วเด้อค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ
อวยพรให้ เอฟ ซี นะคะเฮีย
อ่าให้ เอฟ ซี ลำลำไปเรื่อยเด้องวดที่มานี่
วันนี้
ให้เอองวดงวดนี่ละงวดวันที่หนึ่งนี่
งวดวันที่หนึ่งเนี่ย หายลำลำรวยๆ
ให้เออให้ลำลำไปด้วยให้ปังปัง
ทั้งบนทั้งล่างเลยบ่
เออทั้งบนทั้งล่าง
คือได้ยินข่าวว่า เพิ่นโทรมาให้ล่างหางเดียวอีกติ
แม่นให้ให้ล่างหางเดียว
เอ้าทุกครั้งคือบ่มีล่าง
จักกว่า
งวดนี้คือคักแท้ป้าดอาจารย์เป็นยังไง
ให้ล่างมาหางเดียว
อาจารย์เป็นหยังคือใจดีแท้น้องงวดนี้เนาะ
<laughs> เจ็ดเจ็ดว่าท่านนะ
บ่ค่ะป้าดให้ทั้งล่างให้ทั้งบน
<laughs> ให้ล่างเจ็ดเจ็ด
บางคนก็โทรมาไม่เห็นคลิปเฮียโกเลยพะนะป้าดนนทิยาคือปล่อยไปหลาย
<laughs>
มื้อแล้วนะคือบ่เห็น ไม่เห็นเลยว่าซั่นว่า ก็บ่รู้สิว่าจั่งใดเนาะ
เนาะ
ก็ปล่อยเพราะถ้าจำบ่ผิดสองมื้อแล้วเด้เนาะ
<laughs>
ที่ปล่อยไปเนาะ
ห่วย หลายกว่าสองมือแล้ว
อัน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 ที่แรกอันที่แรกมันเป็นเลขติดซื่อๆที่หนูมามอบเงินหมื่นกว่าน่ะเป็นเลขวิ่งเลขติด
โอ้เออแมนแมนแมนเออเป็นเลขติดซื่อๆเนาะ แมนแมน
อันคลิปที่สองอัน เลขจับคู่เลยกับเลขความฝันเฮียที่ว่าศูนย์แปดเก้าเลขความฝันมันไปออกประเทศลาวแล้ว
แมนแมนมันเลยออก ออกเล่าแล้ว
แปดเก้า คักขนาดความฝันเฮียโกจับประเด็นดีๆแล้วพี่น้องเพิ่นฝันยามใดพุ่นเฮาไปเที่ยวประเทศลาว
<laughs>
ออกตลอดเนาะทั้งสี่สี่ทั้งหนึ่งแปดทั้งอันนี้ก็แปดเก้าเนาะเป็นหยังคือไปเที่ยวไกลแท้
แมน ว่างั้นน้องปล่อยไปวันนั้นตัววันวันอังคาร
วันอังคารมันบอกวันพุธถึงวันหยังอ่ะเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
แมนออกวัน
วันพุธแม่ออก
ออกวันพุธ
เจ็ดเจ็ดแปดเก้าถึงเจ็ดเก้าแปดนะแม่
อ่า
ข้างล่างออกแปดเจ็ด
เจ็ดแปดเก้าวัน เอ
ตอนนายว่าจะว่า <laughs> เลขเจ้า
<laughs>
ก็ก็เลยว่า
ไปลอยออกแต่นั่นเนาะ
อืมก็บ่มีคนซื้อดอกก็เจ้าจงไว้แต่ซื้อไทย
อ่า
ที่เพิ่นโอนมานี่เพิ่นถือตั้งแต่เลขศูนย์เก้าพุ่นเด้
อืม
ที่เพิ่นโอนมาให้นี่
มันลอยออกก้อนเนาะวันนี้
จ้าสรุปว่าอาจารย์ว่าข้างล่างให้
เจ็ดเจ็ด
ปาดพี่น้องหางเดียว
ล่าง ล่างหางเดียว
อาจารย์ใจดีนะพี่น้องงวดนี้ปล่อยทั้งบนทั้งล่าง อืม เจ็ดเจ็ดหางเดียวไม่ต้องกลับเลย
อืมไม่ต้องกลับ <laughs> บ่ได้กลับ
ลา ย้ำตัวเลขอีกแน่เลขข้างบนที่เพิ่นให้มาคลิป คลิปสาวอ่าคลิปที่นนทิยาลงไปบางคนคือบ่เห็นตัวใดแน่
เจ็ดเก้า
จ้า
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนี่
เป็น
เป็นตัว
ตัวเน้น
ตัวเน้น
จ้า แล้วก็
กาสามเก้า
ค่ะ
ห้าเก้า
ตัวกัน
ตัวกัน
อืมอืมชัดเจนว่าพี่น้องมีตัวกันกับตัวเน้น บางคนบ่เห็นคลิปนนทิยาก็จักสิว่าจังใดแค่ออกให้เพิ่นเบิ่งนำเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่ตั้งแต่ถ่ายคลิปมานนทิยาเป็นปีสองปีแล้วไม่ไม่มีคำนี้เลยว่าฝากกดไลค์กดแชร์ให้นนทิยาด้วยนะคะคนอื่นจะได้เห็นคลิปเฮียโกนะคะแค่คนละสองแค่สามแค่ก็แค่ไปนะคะเพราะว่าเพื่อนเพื่อนเพิ่นบ่เห็นคลิปนะคะหลายคนโทรมาไม่เห็นคลิปเฮียโกเลยว่าซั่นนนทิยาลงไปหลายมื้อแล้วบางคนก็เห็นบางคนก็ขอบคุณค่ะขอบคุณครับบ่แต่ว่าคนที่บ่เห็นก็บ่รู้ว่าเพิ่น ได้กดติดตามไว้บ่เพิ่นบ่เห็นนะคะสรุปว่าคลิปนี้ เป็นโค้งสุดท้ายเด้อค่ะคลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายแนวทางของเฮียโกงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกแปดนะคะ ให้ทั้งบนทั้งล่างข้างบนเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเป็นตัวเน้นนะคะสามเก้าห้าเก้าเป็นตัวกัน เจ็ดเจ็ดเป็นเลขล่างนะคะแต่ว่านนทิยาว่ากับกันบนกันล่างก็ดีนะเนาะเฮียเนาะ เพราะว่าเลขเบิ้ลเนาะ
อ่าเรียกวน
เพราะว่าหลายท่านหลายคนโทรมาคอมเมนต์มาว่า เอ่อเลขสัญจรสัญจรย่ามใดมันมักสิเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังหรือหาบนะคะนะคะนนทิยาว่าเลขเจ็ดเจ็ดนี่มันเบิ้ลเพื่อมันออกบนเท่ากับกันไว้นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย หลังจากปล่อยเลขไปแล้ว ฝันว่าคนเอาเงินมาให้บ่
บ่บ่ฝัน
บ่บ่ฝันว่านั่น
คือห้าก้อนน่ะบ่ฝัน
บ่ค่ะ อันเที่ยวก้อนที่ปล่อยลงศูนย์เจ็ดกับศูนย์เก้ากับมิดซีรี
มีที่ดี
เขาคือเก่า
<laughs> เขาคือเก่า
อืมแปลกเนาะล่ะ
เที่ย ผู้ให้มาเพิ่นว่าฝันดี
บ่ค่ะ
เพิ่นว่า
เอ่ออาจารย์เพื่อนเฮียนที่ฟอกไตนำกันที่เพิ่นเฮ็ดเลขให้เนี่ย
มัน แม่น เพิ่นว่าฝันดี
เพิ่นฝันว่าจั่งใดเพิ่นเว้าส่งมาบ่
บ่เพิ่นเว้าสู่ฟังเพิ่นว่าฝันดี เขาแน่นอนเพิ่นว่า
ปื๊ด
<laughs> เพิ่นว่าเพิ่นฝันดี
เพิ่นมั่นใจว่าเข้าแม่นบ่ แล้วเพิ่นคิดจั่งใดเพิ่นยังแถมเลขล่างมาให้
ก็บ่รู้เมื่อวานนี่โทรมาว่า
อืม
ให้เจ็ดเจ็ด ล่างอย่างเดียวว่าซั่นนะ
จ้าอ่าเงินที่หนูมามอบรอบสองก็โอนให้เพิ่นแล้วเนาะ
โอนให้แล้ว
จ้ะโอนหลังจากนนทิยากลับไปบ่ถึงครึ่งชั่วโมงก็โอนให้เพิ่นเลยนะคะบ่บ่มีการกักไว้เด้อค่ะ
เขาเจ้าว่าอันแกว่ามา งวดมันออกแปดแปดนะเลขเจ็ดเจ็ดนี่
บ่ค่ะ
มาจากแปดแปด
มันจะเป็นแบบเดียวกันเป็นแบบเดียวกันมาเคสเดียวกัน
เป็นผู้เดียวกันนะครับ เนี่ย
แล้วเพิ่นก็ปล่อยเลขแล้วเพิ่นก็ฝันดี
เพิ่นว่าเพิ่นฝันดี
คิดว่าเลขน่าจะเข้าแม่นบ่
เพิ่นว่าเลขน่าจะเข้างวดนี้
อืม เว้าเป็นตามันเนาะ
ดีบ่ดีเขาทั้งบนทั้งล่างคนน่ะ
โอ๊ย
<laughs>
<laughs> รวยยกจ้องเลยเนาะ เฮียว่าดีบ่ดีเข้าทั้งบนทั้งล่าง อาจารย์ที่ให้มานี่มั่นใจเฮียเป็นแค่สะพานบุญเด้อค่ะ เลขจริงๆเป็นอาจารย์เฮ็ดอีกที่หนึ่งอาจารย์คนที่เฮ็ดเนี่ยก็เป็น เพื่อนของเฮียโกเพิ่นก็ฟอกไตคือกันมื้อนี้ไปฟอกมาแม่นบ่
แม่นเลยฟอกมาแล้วมัน
นะคือนุ่งเสื้อหลายโตเป็นตาหนาวแท้
มันฝนตกดิว่างั้นออกมานอนอยู่อู่ทางนอก
จ้า
มันฝนตกก็เลยหนู
ไปฟอกมาแต่ว่าบ่ได้อ้วกแม่นบ่รอบนี้
บ่บ่อ้วก
อืมดีแล้วดีแล้ว เอฟ ซี บางคนคอมเมนต์มาโอ้แปลกเนาะช่องนี้คนป่วยหาเลขให้คนดีพะนะ <laughs> หนูก็ว่าโอ้ยมันดีแล้วตัว
<laughs> อ๋อก็เคย
คน คนป่วยหาเลขให้คนดีพะนะเอ้าก็ให้คนดีซื้อจะได้มีเงินไปหาหมอเนาะ
ก็เคยซื้อเลขแตะก่อนเนาะ
นะ
ก็แต่ก่อนก็เคยซื้อเคยเอาเงินเหรียญหาอิหยังไปเอาเลขก็โอ๊ตตะกี้ถือคักตะกี้
จ้าแต่ก่อนบ่มีช่องแม่นบ่
แม่นแต่ก่อนแฮงเอาไปส่อง
อืม มันก็
เป๊ะเป๊ะเลยตะกี้ เอาเงินเหรียญหาไปเอา
จ้า
วัดดงน้อย
จ้า มันก็จักสิว่าจั่งใดเนาะสิว่าจั่งซั้นก็ได้เนาะเราก็บ่ได้คิดหยังเนาะเฮียเนาะสิว่าคนป่วยหาเลขให้คนดีซื้อนี่ก็สิว่าจั่งใดก็ว่าก็บ่ได้คิดหยังนะคะ
แม่น ก็บ่ได้คิดหยังแล้ว
ก็ฟังเบิ่งหนูก็เป็นขำๆหนูก็บ่ได้ซีเรียสนะคะก็เพิ่นเพิ่นก็เว้าถูกอยู่นั่นนะแต่ว่าก็
<laughs>
มีแต่คนอวยพรที่ตามคอมเมนต์ก็มีแต่ว่าให้เฮียหายเร็วๆเด้อให้สุขภาพแข็งแรงทั้งสองคนเลยจั่งซี้นะ บางคนโอนมาเพิ่นก็ให้แบ่งครึ่งกันนะคะนะคะทางช่องเราก็มีแต่คนดีมีน้ำใจนะคะ
อา
ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่ให้ความไว้วางใจกับทางช่องของเรานะคะ ทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแล้วนะคะ รอบหนึ่งรอบสองรอบสามนนทิยาก็นำมามอบคือเก่าถ้ามีรอบสี่เดี๋ยวก็จะตามมาให้นะคะถ้าตามมาให้แต่ว่าเลขบ่เพิ่มนะคะ
<laughs> ก็ตามมาคือเก่าติ
เลขจะอยู่คงเดิมมันบ่เฮีย
แม่นแหละ
มันมามอบ
พอ เบิดแล้วล่ะส่ำนี้ล่ะ
จ้าแม่นมามอบรอบสองรอบสามรอบสี่นนทิยาก็เอาตัวเลขซุมเก่ายืนยันคือเก่าแม่นบ่
ครับ
ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอ้าวแคปหน้าจออีกรอบหนึ่งเด้อค่ะ เอ่อแนวทางของเฮียโกงวดที่ผ่านมานี่เข้าศูนย์เก้าตรงตรงบนงวดนี้งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกแปดโค้งสุดท้ายข้างบนเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเป็นตัวเน้น สามเก้าห้าเก้าเป็นตัวกันข้างล่างเจ็ดเจ็ดหางเดียวนะคะ อ้าว แค่ให้พี่น้องคนเบิ่งนั่นเนี่ยเด้อนะคะฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งแชร์สองแชร์นะคะ
อืมขอบคุณครับ
ขอบคุณเฮียหลายๆที่ให้
<laughs>
ให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้นะคะงวดนี้ให้ เอฟ ซี โชคดีกันแนวทางของเฮียคือเก่านะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
มันหมานเด้อ ลำๆรวยๆไผก็ดี